มันแปลงร่างยังไงได้อีกเรีโออ่าเดี๋ยวให้เรีโอสาธิตครับ
เป็นจอบ
เป็นจอบได้ด้วยใช่ ในคลิปหน้านะครับพอโอเล่ถ้าได้ของอะไรใหม่ๆมานะครับก็จะมาทำการรีวิวให้เด็กๆทางบ้านได้ดูกันอีกรอบนะครับ
สวัสดีครับทิกเกอร์จอมป่วนครับไลออนพิงค์ค่ะ
สวัสดีครับ ลีโอโชกะครับ
สวัสดีเด็กๆทางบ้านด้วยนะครับวันนี้แนะนำตัวกันครบเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของน้องไลออนพิงค์นะครับแล้วก็ลีโอโชกาครับเข้าไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ช่องของลีโอนี่จะเป็นแนว เด็กผู้ชายหน่อยครับที่เป็นแบบชอบผจญภัยลุยๆครับมีของเล่นสำหรับเด็กโตๆขึ้นมาหน่อย แล้วก็ส่วนในช่องของน้องไลออนนะครับตอนนี้ น่าจะมีเนื้อเรื่องมาแล้วครับเพราะว่า ทำสคริปต์เรียบร้อยแล้วในช่องของน้องไลออนครับเนื้อหาจะเป็นเกี่ยวกับ เจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็การทำอาหารครับเดี๋ยวมาคอยติดตามครับคลิปแรกของน้องไลออนครับจะลงเร็วๆนี้แล้วครับคอยติดตามชมกันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญใครยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามเข้าไปกดให้ครบเลยนะครับทั้งช่องไลออนพิงค์และลีโอโชกากนะครับลิงก์จะอยู่ใต้ล่างในคลิปนี้นะครับ
เดี๋ยวเรโอพาทัวร์ตกปลา
อ่าใช่ในช่องนี้นะครับของลีโอโชกากก็จะมีเกี่ยวกับตกปลาแล้วก็เล่นปืนอัดลมครับพวกบีบีกันอะไรประมาณนี้ครับตอนนี้มีอะไรมารีวิวครับในวันนี้
ไม่รู้เลย
อ่ามีของ
มีของมาส่งครับนี่พาโอเล่ครับประมูลมาจากเว็บเว็บเว็บหนึ่งครับนี่อยู่ที่ข้างกล่องครับอ่า เด็กๆครับน่าจะเคยรู้แต่ ลีโอไลออนทิกเกอร์ครับยังไม่รู้ว่าพ่อโอเล่ประมูลอะไรมาครับ
แต่ก็มีรอยแตกตรงนี้ด้วย
มีกล่องแตกโอ้น่าจะ
หนูแอบรู้เห็นเลย
น่าจะมาจากการขนส่งอ่ะตอนนี้เดี๋ยวลีโอทำการเปิดครับอ่าเปิดมาเลยครับจะได้รู้ที่พ่อสั่งมานี่นะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับเอาไว้ถ่ายคลิปครับ อ่าเดี๋ยวมาดูครับว่ามีอะไรบ้างครับที่พ่อท่าที่พ่อสั่งมาชิ้นแรกคืออะไรลีโอ
อ่าขาตั้ง
ขาตั้งครับขาตั้งโทรศัพท์
อืม
อ่ามาขอดูใกล้ๆครับ
ไม่
นี่นะครับขาตั้งโทรศัพท์อ่าอันนี้พอเล่เวลาเดินถ่ายคลิปนะครับก็จะได้สะดวกขึ้นครับนี่
ทำไมอันนี้มันเยอะบุ
จับจับแบบนี้ได้นะครับนี่อันนี้โอเคเลยพ่อโอเล่สั่งมาให้แม่อ้อครับเพราะแม่อ้อเอาไว้เดินถ่ายคลิปได้ อันนี้พ่อประมูลมาได้ราคาห้าสิบ ห้าสิบสองบาทครับชิ้นนี้นะครับ วัสดุทั้งหมดเป็นพลาสติกครับน้ำหนักเบา แต่อันนี้ ถ้าใช้งานอันนี้น่าจะถือว่าโอเคครับเพราะว่าลองจับดูแล้วมัน โอเคแล้วก็มันสามารถ กางเป็นขาตั้งได้ครับเอาไว้เวลาไลฟ์ไลฟ์สดครับ แล้วก็ที่ทิกเกอร์ถือครับเป็นไมค์ครับ
ว่าอะไร
ไมโครโฟนครับ ไมโครโฟนอันเล็กครับ นี่แต่ยังไม่รู้ครับว่ามันใช้งานได้ดีแค่ไหนอ่าเดี๋ยวมาทดสอบใช้งานกันดูครับนี่ดูประสิทธิภาพของ ไมค์ตัวนี้ครับอ่าเดี๋ยวสักครู่ครับพอเสียบก่อน ตอนนี้นะครับพอเล่ทำการประกอบ เจ้าไมโครโฟนครับตัวนี้เข้ากับตัวเครื่องพ่อเสร็จแล้วนะ
เอา
นี่ครับ อ่าเห็นชัดไหมเห็นชัดไหม อ่าโอเค เดี๋ยวมาทำการทดสอบครับ ดูเสียงว่ามันจะดังเพิ่มขึ้นเยอะหรือเปล่า สักครู่ครับ ตอนนี้นะครับพ่อโอเล่ทำการบันทึกเสียงแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวมาดูว่าเสียงจะแตกต่างกันเยอะไหม อันนี้นี่นะครับ ด้านบนนี้เป็นคลิปเสียงที่บันทึกจากไมค์
โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าเป็นเสียงที่บันทึกจากไมโครโฟนนะครับ และอ่าในคลิปที่สองจะเป็นเสียงที่อ่าไม่ได้ใช้ไมโครโฟน
โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> สรุปครับมันไม่แตกต่างอะไรกันเลย เออ แล้วพอจะซื้อมาทำไม เพราะว่าตอนที่ลองเนี่ยอ้อตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันไม่มีอะไรให้เรารู้เลยครับว่าเออมันจะเพิ่มเสียงได้จริงหรือเปล่าครับ อันนี้พ่อโอเล่ประมูลมาได้ราคาประมาณร้อยหนึ่งหรือเท่าไหร่เนี่ยครับ ชิ้นชิ้นไมโครโฟนเนี่ยครับ ก็ถือว่าไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ นี่ครับ ถ้าใครอยากได้ตัวนี้ครับ ไม่แนะนำเพราะว่ามันไม่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ นี่ ส่วนที่ลีโอถือครับ เป็นพลั่วครับ พลั่วสนามนะครับ อันนี้เป็นของทหารครับพ่อโอเล่สั่งมาเพราะว่าช่องเอาไว้ให้ช่องลีโอครับ เวลาไปผจญภัยครับ อ่า มันสามารถอ่าเป็นพลั่วเอนกประสงค์ครับ ใช้ได้หลายอย่าง อ่า ในท่าแรกนี่ลีโอจับแบบนี้ครับ ก็จะใช้งานเป็นพลั่วนะครับ แล้วมันสามารถแปลงร่างได้ด้วย
นี่อันนี้เป็นเลื่อย
อ่า ด้านข้างนี่ ด้านข้างของพลั่วครับ จะเห็นฟันนี่ นี่นะครับ นี่เป็นใบเลื่อยนะครับ ตัวนี้คมนะครับ เอาไว้เลื่อยไม้ได้เลยนะครับ นี่ฟันตัวนี้ครับ อ่า แล้วก็มีตรงไหนอีกนะ มันแปลงร่างยังไงได้อีกเรียวอ่า เดี๋ยวให้เรียวสาธิตครับ
เป็นจอบ
เป็นจอบได้ด้วย ใช่
บิด
นี่ เป็นจอบครับ
นี่
อ่า โอเคเลยนะครับ เอาไว้ขุดเหยื่อขุดไส้เดือนได้ครับ พกอันนี้อันเดียวคือจบเลย เป็นจอบได้ด้วยครับ แล้วก็ทางด้านแหลมนี่นะครับ จะเอาไว้เป็นตัวขุดครับ ขุดปากแหลมนี่ มันจะแหลมๆหน่อยครับ เอาไว้ตะกุยดินแข็งๆได้เลย แล้วก็มีอะไรอีกบ้าง มีลูกเล่นอะไรอีกบ้างเนี่ย
ไม่มีเลยหมดแล้ว
น่าจะครบแล้วนะ มันก็เป็นได้ทั้งจอบ เป็นพลั่ว แล้วก็
เรื่อย
เป็นเลื่อย แล้วก็มีที่ขุดแหลม อันนี้เรียกอะไรไม่แน่ใจ เพราะแต่ละที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน และสำหรับตัวพลั่วนี่ครับพ่อเล่ประมูลมาได้ในราคาร้อย ร้อยสิบบาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่จะมีค่าดำเนินการคือค่าจัดส่งอ่ะอีกอีกห้าสิบกว่าบาทครับ รวมทั้งหมดสามชิ้นก็อยู่สามร้อย สามร้อยกับอีกสี่บาทนะครับ รวมค่าส่งด้วย อ่า ในคลิปหน้านะครับพ่อโอเล่ถ้าได้ของอะไรใหม่ๆมานะครับ ก็จะมาทำการรีวิวให้เด็กๆทางบ้านได้ดูกันอีกรอบนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ Leo Shoka ครับ เข้าไปกดได้เลยครับ ที่โชว์อยู่ตอนนี้ครับ นี่ที่โชว์ แล้วก็ของช่องไลออนครับ ขึ้นมานี่ตรงนี้ครับไลออนพิงค์ครับ เข้าไปกดติดตามมาเลยครับ คลิปใหม่ๆกำลังจะลงเร็วๆนี้แล้วครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย กลับมาเล่นกันใหม่นะครับ